สวัสดีครับ สถานการณ์เซนเตอร์ฮาล์ฟของ liverpool เนี่ยตอนนี้นะครับ ก็น่าจะมีนักเตะใหม่ ชื่อ Ibrahima Konaté นะครับ แล้วก็เซนเตอร์แบ็ก ที่น่าจะอยู่ในสโมสร liverpool ในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อ สองพันยี่สิบสอง เนี่ย ก็จะมีฟานไดฟ์นะครับพี่ยักษ์ของเราจอยมาติป แล้วก็โจโกเมสนะครับซึ่งสามตัวเนี่ยเป็นแกนหลักในช่วงที่ผ่านมา แล้วก็มี Ibrahima Konaté นะครับนักเตะใหม่ที่ว่ากันว่าน่าจะมีค่าตัวอยู่ประมาณสัก สามสิบห้า ล้าน ปอนด์ประมาณนั้นนะครับ ส่วน เจ้าเน็ตเนี่ยนะครับก็คือตัวเลือกที่น่าจะมาต่อคิวอยู่ในลำดับที่ห้า แต่อาจจะเบียดแทรกเข้ามาได้นะครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่าเซนเตอร์ฮาล์ฟของ liverpool เนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาพอสมควรนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับก็คือเป็นเบนเดวีสนะครับ แหล่งข่าวจากหลายๆช่องทางเนี่ยที่เช็คไปแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างจะยืนยันว่าเป็นเดวีสมีเหตุผลอยู่ประมาณสัก สองสาม เรื่องนะครับ ก็คือเรื่องราคาที่ไม่สูงจนเกินไปนะครับ แล้วก็มีสัญชาติอังกฤษด้วยนะครับมันไม่ติดโควต้าต่างชาติ เจ้ารีซวิลเลียมนะครับซึ่งจับคู่กับนาธานีฟิลิปในสิบเกมหลังเนี่ย เก็บแต้มได้ ถึงยี่สิบหกแต้มนะครับเสียไปแค่สี่แต้มเท่านั้นเอง แล้วก็ลำดับ ที่ไล่ลงไล่มาก็เป็นบิลลี่คูเมติโอ ส่วนโอซานคาบักเนี่ย ก็น่าจะปล่อยไปเพราะว่าเงินที่ต้องจ่ายให้กับชาลเก้เนี่ย มันต้องจ่ายสิบแปดล้านแล้วก็ติดโควต้าต่างชาติด้วยนะครับ ซึ่งเงินที่จะเอามาจ่ายในส่วนของ Ibrahima Konaté เนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะหาเงินมาจากไหนนะครับ ในส่วนของ Ibrahima Konaté เนี่ย มีนักข่าวในสายกีฬาฟุตบอลเนี่ยอยู่คนหนึ่งซึ่งตามติดมาตลอดเลยก็คือฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับ ซึ่ง ยืนยันแล้วนะครับว่ามีการตรวจร่างกายแล้วสำหรับโคนาเต้ แล้วก็น่าจะมาเปิดตัววันที่ หนึ่งมิถุนายนนะครับเพราะเงื่อนไขเนี่ยมันระบุไว้อย่างนั้นนะครับถ้าจะเปิดตัวใครเนี่ยนะครับเริ่มที่การเซ็นสัญญาเนี่ยที่วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับมันเป็นช่วงที่ตลาดอนุญาตให้มีการเซ็นสัญญานะครับ โคนาเต้เนี่ยเกิด ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองห้าสี่สอง นะครับหรือคศหนึ่งเก้าเก้าเก้า ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรอันนี้เท่ากับพี่ยักษ์เราเลยนะครับส่วนสูงเท่ากับฟันได้เลยนะครับ อายุ ยี่สิบสอง แล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นมุสลิม ก็ liverpool เนี่ยมีนักเตะมุสลิมหลายคนนะครับซาร่าเอ่ยมาเน่เอ่ยนะครับ ก็น่าจะมีการเตรียมห้องละหมาดไว้ให้กับนักเตะเหล่านี้อยู่แล้ว คุณสมบัติ ของ Ibrahima Konaté เนี่ย มีลักษณะยังไงนะครับ จากที่ ผมไปดูข้อมูลนะครับก็พบว่า โคนาเต้เนี่ย ก็เป็นสไตล์ command นะครับเป็นเซนเตอร์แบ็กสไตล์ command ก็คือเป็นผู้สั่งการผู้กำกับการ อายุแค่ ยี่สิบสอง นะครับติดทีมชาติฝรั่งเศสแล้วนะครับ ลักษณะ character และองค์ประกอบทางสรีระเนี่ยนี่คือ ฟานไดเลยนะครับ จุด ที่เป็นจุดแข็งของเจ้าตัวแน่นอนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรเนี่ยนะครับลูกโหม่งเนี่ย เป็นจุดแข็งแล้วนะครับ ถัดมาก็คือสภาพความแข็งแกร่งนะครับ ความแข็งแกร่งในที่นี้ก็คือจังหวะปะทะจังหวะการเบียดเสียด การชิงพื้นที่ในเขตโทษหรือการตามประกบคู่ต่อสู้นะครับสภาพร่างกายแข็งแกร่งแล้วก็ความห้าวหาญ สภาพจิตใจความกล้าที่จะเข้าบอลนะครับไม่ลังเล นี่ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ย เจ็บค่อนข้างเยอะแล้วก็เจ็บค่อนข้างนานนะครับแล้วก็มีสมดุล สมดุลในที่นี้ก็ ก็คือเวลาที่เข้าปะทะคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยไม่เสียสมดุลง่ายนะครับถ้า ผู้เล่นที่สภาพร่างกายเนี่ยรักษาสมดุลไม่ได้เวลาเข้าปะทะเนี่ยนะครับพอบอลจังหวะสองเนี่ย ก็จะเสียเปรียบแล้ว แต่เท่าที่ผมไปดูโคนาเต้เล่นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าเมื่อเข้าปะทะแล้วนี่นะครับบอลจังหวะสองจังหวะสามเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยยังสามารถตามไปเก็บบอลจังหวะสองจังหวะสามได้ดีมากๆด้วยนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็คือความสมดุลบางครั้งเนี่ย การขึ้นโขกพร้อมๆกับคู่ต่อสู้เนี่ยลงพื้นมาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่เข้าไปหาบอลได้เร็วกว่านะครับอันนี้คือการรักษา balance ในการเล่น แล้วก็ความแข็งแกร่งในการปะทะนะครับ ทักษะ ผมถือว่าผมประทับใจเลยนะครับในแง่ของการที่พาบอลหนีจากการบีบของคู่ต่อสู้นะครับเวลาคู่ต่อสู้บีบสูง ไอ้คุณสมบัติแบบนี้นะครับนักเตะ ที่คล็อปเนี่ยต้องการมากๆเพราะถ้าดูโกเมสกับฟานไดเล่นเนี่ยจะเห็นว่าทั้งโกเมสและฟานไดเล่นเนี่ย ก็จะเล่นด้วยวิธีนี้ ก็คือเมื่อคู่ต่อสู้บีบเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับจะใช้ความคล่องตัวนะครับ แตะบอลหลุดจากการบีบของคู่ต่อสู้พอหลุดแล้วเนี่ย มันทำให้ตัวของเราเนี่ยมันได้เปรียบนะครับ อีกทั้งจุดสำคัญก็คือการจ่ายบอลทั้งบอลสั้นบอลยาวทำได้ดีมากโคนาเต้นะครับ แล้ว เวลาเข้าปะทะเสร็จแล้วเนี่ย ในสมองเนี่ยจะมีภาพอยู่ในใจอยู่แล้วว่าช็อตต่อไปจะเล่นยังไงดูโคนาเต้เล่นแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกเลยว่าถ้ามีลักษณะการเคลื่อนที่ที่สง่างามเนี่ยผมมองว่านี่คือเงาของฟานได้เลยด้วยคุณสมบัติที่เป็นแบบนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นคนที่จะมาสานต่อภารกิจที่ฟานไดฟ์ ทำหน้าที่กับ liverpool เพราะว่าฟานไดฟ์เนี่ยตอนนี้เนี่ยนะครับก็กำลังจะเข้าสามสิบแล้วนะครับแต่โคนาเต้เนี่ยห่างกันถึง เจ็ดปีมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่านะครับ ความเร็วความคล่องตัว สำหรับคนรูปร่างสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่เซนติเมตรเนี่ย ผมถือว่านี่โอเคเลยนะครับในระดับความคล่องตัวและความเร็วนะครับความแข็งแกร่งในการประกบคู่ต่อสู้เนี่ยหายห่วงนะครับ แล้วเป็นตัวเกะกะชั้นยอด ดูจากไฮไลท์จาก ยู ซี แอล เนี่ยในซีซั่นนี้เนี่ย ก็ลงไปเกะกะ อย่างเจอ พี เอส เช เนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีนะครับเจอแมนยูซึ่งอยู่ในกลุ่มเดียวกันแล้วก็ก็เตะแมนยูเนี่ยหลุดไป ลุ้นแชมป์ยูโรป้าเนี่ยนะครับ แล้ว สภาพจิตใจผมถือว่าเป็นนักเตะที่เจ็บยาวๆอย่างนี้แล้วนี่ยังกล้าเล่นแบบนี้นะครับก็เรื่องสภาพจิตใจน่าจะโอเคเลยนะครับ สิ่งที่เป็นคำถามอย่างเดียวสำหรับโคนาเต้ นั่นก็คือสภาพร่างกายจะมีปัญหาหรือเปล่านะครับ เพราะ ตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ช่วงเวลาที่อยู่ข้างสนามเพื่อรักษาตัวเนี่ยมากกว่าช่วงเวลาที่อยู่ในสนามเพื่อทำหน้าที่ ด้วยคุณสมบัติที่ผมพูดมาเนี่ยนะครับมันดีมากๆอยู่แล้วนะครับสิ่งที่เป็นคำถามอย่างเดียวจะ มาเจ็บยาวอีกคนหนึ่งหรือเปล่าเพราะ liverpool เนี่ยมีปัญหาเรื่องนักเตะเจ็บโดยเฉพาะเซนเตอร์ฮาล์ฟเนี่ย เยอะนะครับแล้วก็ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ย มันก็จำเพาะเจาะจงเนี่ยไปเจ็บที่เซนเตอร์ฮาล์ฟซะเยอะเลยนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยนะครับถ้าถามว่าโคนาเต้จะเป็นยังไงหลังจากที่ผมได้วิเคราะห์ดวงชะตาของโคนาเต้แล้วเนี่ยนะครับก็บอกว่าโอเคในช่วงที่เข้ามาในช่วงนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เล่นได้นะครับสภาพร่างกายได้แต่ในซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ต่อ สองพันยี่สิบสาม เนี่ยนะครับ จะเป็นช่วงที่โคนาเต้เนี่ย อาจจะประสบปัญหาเรื่องสภาพร่างกายนะครับ เพราะดูจากดวงแล้วเนี่ย ในปีที่เจ็บยาวๆเนี่ยนะครับวิบากมันเข้ามากระทบ ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยนะครับกับพศเนี่ยก็ปีหกสองนะครับสองพันสิบเก้านะครับเป็นช่วงเวลาที่โคนาเต้เนี่ยเจ็บยาวนะครับ แล้วใน สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะครับ โดยเฉพาะช่วงครึ่งหลังนะครับครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบสอง ก็เป็นการเริ่มต้นของซีซั่นใหม่ของซีซั่น สองพันยี่สิบสอง ต่อ สองพันยี่สิบสาม นะครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดชี้วัดถ้าผ่านไปได้เนี่ย Ibrahima Konaté เนี่ย ก็ไปได้ยาวๆนะครับในมุมมองผมนะ แต่ถามว่า โอเคไหมไอ้ตรงนี้มันก็ต้องวัดอยู่นะครับ ด้วยศักยภาพที่เจ้าตัวมีอยู่เนี่ยนะครับมันมีคุณสมบัติของเซนเตอร์ฮาล์ฟชั้นเลิศแล้วก็เข้ากับแนวทางของ การเล่นฟุตบอลสมัยใหม่ด้วย ก็คือเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่เล่นลูกกลางอากาศได้แข็งแกร่งแล้ว ยังสามารถเล่นบอลด้วยเท้าได้ดีอีกทั้งเป็นคนที่เปิดบอล เพื่อที่จะสร้างโอกาสให้กองหน้าเนี่ยนะครับหรือผู้เล่นแนวรุก วิ่งหลุดทะลุไปซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นจุดเด่นของฟานไดค์นะครับ แล้วเป็นแนว commander ซึ่งตรงนี้ นี่คือสไตล์ของฟานไดค์เลย ก็ผ่านการติวผ่านการทำงานร่วมกับฟานไดค์สักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับเจ้าตัวจะพัฒนาขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้คือ Ibrahima Konaté ซึ่งก็เตรียมตัวดูภาพที่เจ้าตัวจะมาเปิดตัว ชูเสื้อนะครับมาลุ้นว่าจะได้เบอร์อะไรครับ Ibrahima Konaté ว่าที่นักเตะใหม่นะครับอันนี้หลายแหล่งข่าวเนี่ย ค่อนข้างยืนยันนะครับว่า โอกาสที่จะพลิกเนี่ย มีสถานเดียวก็คือเกิดอุบัติเหตุ นะครับ เพราะตอนนี้มันเกินกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่ Ibrahima Konaté เนี่ยจะเป็นผู้เล่นของ liverpool คือตกลงเงื่อนไขผลประโยชน์ส่วนตัวได้แล้วนะครับตรวจร่างกายผ่านไปแล้วนะครับเหลือแค่วันที่หนึ่งมิถุนายนนี้แหละนะครับจะมาเปิดตัวที่สโมสร liverpool นะครับ สวัสดีครับ